بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบ กับท่านผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ความเมตตาเป็นสิ่งที่ ค้ำจุนโลกก็ว่าได้ความเมตตาคือสิ่งที่อันอิสลามให้ความสำคัญ ความเมตตา ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าผู้ใหญ่เมตตาเด็ก นะครับการเมตตาซึ่งกันและกัน นะครับการเมตตาต่อลูกๆแม้กระทั่ง ความเมตตากับบุคคลที่ปฏิเสธหรือว่ากาเฟร หรือผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตาม ความเมตตานี้มันเป็นคุณสมบัติสำคัญ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีอยู่นะครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับ เรียกว่าอัลเราะห์มะตุบิลกุฟฟาร์ความเมตตาต่อผู้ปฏิเสธ นะครับเขาบอกว่าอินนัลมุสลิมะเราะฮีมุนบิกุลลิชัยอินฮัตตาบิลกุฟฟาร์ มุสลิมเนี่ยต้องเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ปฏิเสธก็ตาม ฟันมุสลิมุยาซาไลลันวะนะฮารันมุสลิมเนี่ยใช้เวลา ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็ใช้ความพยายามทุกสิ่งทุกอย่าง มินอัจลิดะวะติลกุฟฟาร์อิลันอีมาน นะครับในการที่จะเรียกร้องผู้ปฏิเสธมาสู่การศรัทธาต่ออัลลอฮ์นี่คือเป็นความเมตตานะครับเขาปฏิเสธเราก็พร้อมที่จะ เรียกร้องพวกเขาเหล่านั้นมาสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ วะอิคราจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรและให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ออกห่างจาก ไฟนรกนะครับ วะมินอาซาบิญะฮันนัม วะมินดีกิดดุนยา อิลาซะอะติดดุนยาวัลอาคิเราะห์ และออกจากอาซาบการลงโทษในนรกยะฮันนัม นะครับและความแคบแค้นในดุนยา ออกไปไหนอิลาซะอะติดดุนยาวัลอาคิเราะห์ไปสู่ความ กว้างขวางในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ โดยเฉพาะยิ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีความเมตตาเป็นอย่างมาก นะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับ มีความเมตตากับผู้ปฏิเสธ ครั้งหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทาง ไปที่ตอเอฟนะครับ ท่านรอซูลอยู่ในมักกะฮ์ พยายามจะเรียกร้องญาติพี่น้องของท่านนะครับ ให้มารับแสงสว่างมารับนูร รัศมีแห่งอิสลามเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้พ้นจาก การลงโทษ ของอัลลอฮ์ คือท่านรอซูลเนี่ยเป็นศาสนทูตพระองค์รอบรู้พระองค์รู้ ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลกนี้เป้าหมายก็เพื่อให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ถ้าอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ใครมีอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวเขาก็จะได้เสวยสุขนะครับทั้งในดุนยา โดยเฉพาะยิ่งในโลกหน้าอาคิเราะห์ด้วยกับสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ ส่วนใครที่ไม่ มาเตาฮีดมาให้ความเอกภาพต่ออัลลอฮ์ไม่กราบว่าอัลลอฮ์องค์เดียวแน่นอนเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างยาวนานและทรมานยิ่ง ด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้เดินทางนะครับ ไปดาวะที่ตอเอฟ เมื่อท่านไปดาวะไปเชิญชวนชาวตอเอฟกลับทำร้ายท่าน ให้เด็กๆเอาหินมาขว้างท่านเอา เอ่อสิ่งต่างๆเนี่ยมาทำร้ายท่านจนกระทั่ง ฟันหักบางครั้งนะเลือดออกจากหน้าไหลมาถึงข้างล่าง นะครับ พวกเขาเหล่านั้นโหดร้ายกับท่านนบีอย่างมากมาย แต่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นไงครับมีความเมตตา วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน อัลลอฮ์บอกไว้ในกุรอานบอกว่าเราไม่ได้ส่งเจ้ามายกเว้นเพื่อความเมตตากับชาวโลกเพื่อเป็นการเมตตากับชาวโลก ท่านจึงมีความเมตตา ท่านถูกขว้างถูกทรมานอย่างหนัก ทั้งที่ท่านมีความเมตตาต้องการจะเรียกร้องพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ให้มารับอิสลาม เขาถูกนบีถูกขว้างถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ในขณะนั้นเองมาลิกัตก็มานะครับแล้วมาบอกว่า เจ้าจะเอาหรือเปล่านะ เจ้าจะเอาไหมถ้าฉัน จะ ทำลงโทษพวกเขาเหล่านั้นด้วยการที่เอาภูเขาสองภูเขาเนี่ย มากระแทกใส่กันโดยให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ตรงกลาง หรืออีกนายหนึ่งมาบดขยี้พวกเขาเหล่านั้นให้ตายไปในฐานะที่เขานั้น ได้ทำร้ายท่าน นะ ทำร้ายท่าน ทำให้ท่านเจ็บปวดทำให้ท่านเลือดตกยางออก ท่านนบีตอบยังไงครับอ่ะ ท่านนบีบอกอย่าอย่าทำอย่างนั้น นะแถมท่านนบียังขอดุอานะครับพี่น้องลองฟังนะครับ ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาอย่างไร มันแสดงถึงความเมตตาของท่านนบีขนาดไหน ท่านนบีบอกว่าอัล อัลลอฮุมะฮดิเกามีฟะอินนะฮุมลายะละมูน โอ้พระเจ้าโปรดฮิดายะห์ประทานทางนำให้กับพวกเขานั้นด้วยเถิดหมายถึงบรรดาผู้ซึ่งที่ชาวตอเอฟที่เอาหินขว้างท่านนบี ทำให้ท่านนบีฟันหักทำให้ท่านนบีหน้าแตก นะครับแต่นบีแทนที่จะโกรธเพราะฉะนั้นท่านนบีมีความเมตตา ท่านก็เลยบอกว่า อัลลอฮุมมะดีเกามี ฟะอินนะฮุมลายะละมุนโอ้อัลลอฮ์โปรดฮิดายะห์ให้พวกเขาได้เถิด พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้เห็นไหมครับนี่ความเมตตาของนบี แล้ว ท่านนบีก็ได้กล่าวละอัลลอฮุยะบะอาซุมินอัศลาบิฮิมมัยยุวะฮิดุฮู หวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะได้ให้ลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ยุคต่อไปที่คลอดออกมาเป็นบุคคลซึ่งที่ให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ด้วยกราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวเห็นไหมครับนี่คือความเมตตาของท่านนบี สมกับที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานว่ามาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนเราไม่ได้ส่งท่านมายกเว้นเพื่อความเมตตาแก่ชาวโลก พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพสรุปว่าเราในฐานะเป็นอุมมะฮ์นบีเราต้องเมตตา คนถึงแม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นกาเฟรจะเป็นผู้ปฏิเสธก็ตามเมตตาด้วยอะไรครับด้วยการดะวะห์ด้วยการชวน นะครับชวนมารับอันอิสลาม ชักชวนดะวะห์เรียกร้องมาสู่อันอิสลาม พอมารับอิสลามแล้วเป็นไงเขาก็จะได้ ปลอดภัยจากการลงโทษในขุมนรกนะครับถ้าเขาอามันดีเขาก็จะได้เข้าสวรรค์ญันนะฮ์ต่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าเขาไม่มาเนี่ยเขาก็ต้องถูกลงโทษตลอดกาลนะครับอาบาดันอาบาดา นี่ความเมตตาของเราจะต้องมีให้กับ ทุก นะสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับแม้กระทั่งผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ก็ตาม ตามใครครับตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านไปดะวะชาวตอเอฟแล้วตอเอฟชาวตอเอฟก็ทำร้ายท่านแทนที่ท่านจะ โกรธนะครับหรือจะให้มาลิกัตทำร้ายพวกเขาเหล่านั้นท่านกลับขอดุอาบอกว่าอัลลอฮุมะฮดิ ฮิมฟะอินนะฮุมลายะละมูนโปรดเมตตาอภัยโปรดเมตตาฮิดายะห์ให้กับเขาด้วยเพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นมุสลิมนะครับเป็นอุมมะห์นบีมุฮัมมัด เราต้องพยายาม นำเอาซิฟัตแห่งอัลเราะห์มะห์ความเมตตานี้ไว้ในตัวของเรา นะครับแล้วก็ที่ทำนี้เพราะอะไรอิบติกออะมารดอติลละห์หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์และแน่นอนซะเหลือเกิน นะครับเราก็จะได้รับความสุขนะครับทั้งดุนยานี้และก็อาคิเราะห์นะ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์